สวัสดีครับกลับมาพบกับนัทฟอสนานะครับกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลครับวันนี้ประจำวันที่ 4 มิถุนายน 2568 นี้ครับผมแน่นอนว่าวันยังมีเรื่องราวฟุตบอลที่เป็นทีมชาติรวมถึงวันนี้มีลีกไอซ์แลนด์มาฝากกันด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบฟุตบอลแบบนี้ก็ฝากขอจอเข้าใจกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ทางนัทฟอสไนน์กันได้ ส่วนพี่ๆท่านไหนที่อยากจะมารับแนวข้อสอบที่ตัวนั้นมีให้ทุกวันรวมถึงครับมารับรอยยิ้มกันไปก็มาเจอกันที่ @NTF9 ครับในนั้นมีในเรื่องของการให้ในเรื่องของแนวข้อสอบเต็มทุกวันนะครับรวมถึงนะฮะใครที่ชอบความบันเทิงครับแน่นอนมีครบวงจรเต็มรูปแบบด้วยครับไปสนุกกันได้ที่ @NTF9 นะครับส่วนวันนี้ก็แน่นอนว่าตัวนั้นก็หยิบยกมาให้ 2 คู่เหมือนเดิมครับผมคู่แรกไปกันเลยที่รายการที่น่าจะเป็นคู่ที่ใหญ่ที่สุดนะครับสำหรับรายการเนชั่นลีกครับผมรอบรองชนะเลิศครับระหว่างทางด้านของเยอรมันครับที่จะเจอกับทางด้านโปรตุเกสนะครับวันนี้จะแข่งกันที่บ้านของเยอรมันครับอาริอันส์อารีนานั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยครับตอนนี้ทีมชาติเยอรมันครับผลงานของพวกเขาค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมในช่วงหลังมานี้เนี่ยเรียกได้ว่าไม่แพ้ใครมาเกือบ10 เกมแล้วนะครับผมในรอบที่ผ่านมานะฮะชนะกับเสมอมารัวๆครับ5เกมหลังสุดเนี่ยมีแบ่งเป็นชนะไป3และเสมอ2เกมครับเกมล่าสุดเพิ่งจะเสมอทางด้านอิตาลีมาได้ครับแต่ว่าเกมแรกเนี่ยเอาชนะอิตาลีมาได้ 2-1 ด้วยกันนะครับทำให้ในเรื่องของสกอร์รวมมีทั้งหมด5-4ครับเข้ารอบมาเจอกับทางด้านของโปรตุเกสนะส่วนโปรตุเกสครับผลงานในตอนนี้มีหลุดแพ้เห็นเหมือนกันครับใน5เกมหลังสุดก็มีแบ่งเป็นชนะไป2เสมอ2และแพ้1เกมครับโดยมีการแพ้เดนมาร์กมา1เกมครับจากนั้นก็กลับมาชนะได้ในบ้านของเดนมาร์กนะครับ3-2ด้วยกันนะแล้ววันนั้นเนี่ยต้องเล่นถึง120นาทีครับสุดท้ายก็เอาชนะไปได้ทั้งหมดเนี่ยท่วมท้นอย่าง5-2นะทำให้2เกมมีสกอร์รวมกันเป็น6-2ครับมาเจอกับทางด้านของทีมชาติเยอรมันในวันนี้นะครับในเรื่องความพร้อมเรียกว่าฝั่งทางด้านของเยอรมันเนี่ยขาดผู้เล่นคนสำคัญเพียงหนึ่งคนนั่นคือนิโก้ชลอตเตอร์เบกครับแต่วันนี้ก็จะได้โจนาธานทาจับคู่กับโรบินคอสในเรื่องของการเป็นเกมรับนะแดนกลางกอเลสกาปาสคาลกอสแล้วก็ฟอเรนเวียสวันนี้จะมานำทัพเกมรุกครับเดลอยซาเน่แซกนาบี้และทางด้านนิคลาสฟูคุกนะครับส่วนด้านโปรตุเกสเองครับไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนใดๆแต่จะมีอาการเหนื่อยล้าแน่นอนครับของ2กองกลางอย่างวิตินยาและชูอัลเนเวสครับที่เพิ่งจะลงเล่นในรายการ UCL นัดชิงมาส่วนบูโน่แฟนซานครับผมเพิ่งจะมาทัวร์กับแมนยูที่เอเชียครับก็ต้องบอกว่าวันนี้จะพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยไหมนะสำหรับทางด้านของบูโน่ครับวันนี้ก็จะได้ทั้งคริสเตียโนโรนัลโดราฟาเอลเรอัลเบร์นาโดซินวาเกมรับมีรูเบนดิอาสกอนซาโลอิกนาซิโอครับรวมถึงทางด้านของคอสตาเป็นผู้รักษาประตูนะครับส่วนตัวมองว่าในเกมนี้แน่นอนว่าจะเล่นที่บ้านของเยอรมนีครับผมพวกเขามีในเรื่องของความมั่นใจรวมถึงช่วงหลังวันนี้ต้องยอมรับว่ามีการแพ้เห็นเหมือนกันสำหรับโปรตุเกสนะครับผมวันนี้ให้เลือกมองนะผมนัดยังมองว่าสุดท้ายแล้วความแข็งแกร่งรวมถึงระบบเยอรมันดูดีกว่าฝั่งทางด้านของโปรตุเกสในค่ำคืนนี้ให้เยอรมันชนะไปได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับก็หยิบยกมาฝากกันในเรื่องของรายการฟุตบอลไอซ์แลนด์ดิวิชั่น1นะครับระหว่างทางด้านของเอ็นยาวิกที่จะเจอกับฟอสเนอร์นะครับ ส่วนตัวในวันนี้ครับผมเรียกได้ว่าในเรื่องของผลงานครับตอนนี้เอ็นยาวิกผลงานค่อนข้างดีเลยครับเป็นอันดับ1ของกลุ่มนี้นะครับของบรรดาดิวิชั่น1นี้ครับ5เกมหลังสุดยังไม่แพ้กับใครเสมอไป3มีชนะมา3เกมที่สำคัญในรอบ6เกมล่าสุดครับ2เกมล่าสุดเนี่ยเก็บชัยมาเรียบเลยทั้งการชนะโคเปวอล์กนะครับแล้วก็ล่าสุดชนะเซลฟอสมาได้ด้วยนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างฟอร์จอเนอร์นะครับผมนะก็5เกมหลังสุดเนี่ยยังไม่ชนะกับใครเลยครับแพ้ไปแล้วเนี่ย6เกมหลังสุดแพ้ไปถึง4เลยนะครับเสมอมา2เกมครับเรียกได้ว่าไม่ชนะใครเลยช่วงหลังวันนี้ผลงานแย่จริงๆครับเกมล่าสุดไปแพ้ IR เรดยาวิกมาอีกนะครับแน่นอนว่าวันนี้ครับผมในเรื่องการเป็นจ่าฝูงนะทางด้านของเอ็นยาวิกครับที่แข่งไป5เกมนะผมตอนนี้ชนะไป3เสมอ2ไม่แพ้กับใครมีถึง14ประตูได้ครับผมเสียเป็นแค่4ประตูเท่านั้นนะฮะเก็บไป11คะแนนครับยังถือว่าเป็นทีมที่ชั้นนำอยู่นะผมในดิวิชั่น1เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมเรื่องไม่ยากเลยครับในการสอบวันนี้ครับผมก็ยังคงมองว่าเอ็นยาวิกนั้นจะสอบผ่านในบ้านอย่างแน่นอนครับมีลุ้นถึง2-3ได้เลยนะผมเพราะเกมรับของฟอร์เนอร์นั้นแย่จริงๆนะครับนะสำหรับ2คู่ก็มีดังนี้ครับใครที่ชื่นชอบแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับส่วนพี่ๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามา enjoy กันในคลาสเรียนของนัทฟอสไนก็เข้ามาที่ใต้รูปโปรไฟล์ในช่องของนัทนะหรือว่ากด Subscribe ก็จะเห็นครับ @NTF9 นะครับผมเข้ามารับในเรื่องแนวข้อสอบที่มีให้กันทุกวันรวมถึงในเรื่องของความบันเทิงด้วยครับใครที่อยากจะไปสนุกสนานร่วมสนุกกันก็มาเจอกันได้นะครับสำหรับวันนี้นัทคงต้องขอตัวลาพี่ทุกท่านไปแล้วครับแล้วมาเจอกันใหม่นะผมสำหรับหลังจากนี้ครับวันนี้นัทขอลาไปก่อนนะครับพี่สวัสดีครับ